สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนกันด้วย มาพบกับผมต้น Perfect Score ก็ยังไม่ฟื้นนะครับสำหรับผลงานหน้าช่องที่จัดให้ไว้เมื่อวาน 2 คู่ด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ลุยกันต่อนะครับ หยิบยกมาเหมือนเดิม 2 คู่ชอบก็จัดขัดก็สวนละกัน หน้าช่องเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นแค่น้ำจิ้มนะครับมีโดนมีพลาด ผมมองว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ในกลุ่มผลงานเนี่ยยังเด่นอยู่นะ เมื่อวานนี้บอลสดแตกยับเลยที่ผมจัดให้กันไป ตกดึกครับชุดโครงการนะครับแตกอีกเนาะของพี่ๆในกลุ่มเอง ไม่ว่าจะเป็นชุดโครงการหรือเป็นตัวเน้นก็มาตามนัดนะครับยังพอให้สดชื่นกันอยู่นะครับคำพูดเนี่ยอาจจะเป็นแค่น้ำลายนะครับลองเปิดใจตามเข้ากลุ่มกันดูนะครับแอดมาที่ทีเวน911มีแอดนำหน้านะครับหรือไม่ไปที่ลิงก์นะครับใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะครับอย่างที่บอกครับในกลุ่มไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวแน่ตัวเลือกค่อนข้างจะเยอะนะครับสดชื่นและเยี่ยมโป้แน่นอน 2 คู่วันนี้ครับไปเริ่มกันที่ฮอลแลนด์กันก่อนเลยนะครับโรด้า เจซี เจอกับทางด้านของเดนฮาร์กเตะเวลา 1:00 นนะครับเจ้าบ้านโรด้า เจซี เนี่ยผลงานช่วงนี้ต้องบอกว่าไม่ดีนะ10 นัดเนี่ยรวมทุกรายการแพ้ไปถึง 6 เกมเลยนะเสมอมา 1 ชนะได้แค่ 3 เกมเท่านั้น ส่วนผลงานครับการเล่นเกมในบ้านเนี่ยก็ยังดูไม่ค่อยดีตามฟอร์มเลยหลังอันดับ 14 ของตารางในตอนนี้มีอยู่ 41 แต้มส่วนทีมเยือนอย่างเดนฮาร์กนะครับผลงานก่อนหน้านี้ใช้ได้นะแต่ช่วงหลังวันนี้ก็ดูแผ่วลงไปเหมือนกันนะครับเกมเยือนก็ยังดูทรงๆอยู่ไม่ถึงกับดีแต่ก็ไม่ได้ดูแย่อะไรขนาดนั้นนะครับหลังอันดับ 11 นะครับมีอยู่ 42 แต้มสำหรับคู่นี้ครับผมมองว่าฟอร์มเนี่ยอาจจะดูไม่ต่างกันสักเท่าไหร่แต่มาแปลกๆอยู่นะครับเจ้าบ้านเนี่ยอันดับด้อยกว่านะครับมาเปิดซะแรงเชียวแม้มันจะไหลลงแล้วก็ตามนะครับจิ้มได้เลยที่โรด้า เจซี ครับผมมองว่าในบ้านวันนี้เอาชนะได้แน่นะครับรอเยี่ยมโป้กันได้เลยสำหรับคู่ที่2นะครับไปกันที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับเตะเวลา 3 ทุ่มวัตฟอร์ดครับพบเจอกับทางด้านของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เจ้าบ้านวัตฟอร์ดเนี่ยผลงานในช่วงนี้ก็ดูยังทรงๆนะครับหนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่ 10 นัดนะครับรวมทุกรายการชนะไป 2 แพ้ไป 3 เกมเสมอไปถึง 5 เกมเลยส่วนผลงานครับการเล่นเกมในบ้านก็ตามฟอร์มนะครับหนักเสมอซะส่วนใหญ่ส่วนทีมเยือนครับอย่างฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ผลงานในช่วงนี้ต้องบอกว่ายังดูไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับ10 นัดรวมทุกรายการแพ้ไปถึง 5 เกมเสมอ 2 ชนะได้แค่ 3 เกมเท่านั้นเกมเยือนเองก็ยังดูย่ำแย่นะครับส่วนมากจะแพ้ตามทรงทีมเกือบท้ายตารางนะครับผมคู่นี้ครับบอกเลยว่าจิ้มได้เลยที่วัตฟอร์ดเนาะไม่ต้องคิดกันเยอะผมมองว่าฮัดเดอร์ฟิลด์ไม่น่าจะสู้ได้เกมเยือนย่ำแย่จัดๆเลยเจ้าบ้านเองก็ดูดีกว่าทุกอย่างอยู่แล้วแล้วเล่นในบ้านด้วยนะครับรอเยี่ยมโป้กันได้เลยต้น Perfect Score ครับขอติดดาวคู่วัตฟอร์ดขอสรุป2คู่ที่จัดให้มีทางด้านของโรด้า เจซี และวัตฟอร์ดนะครับสำหรับใครคนไหนอยากได้เพิ่มอยากได้มากกว่านี้ตามไปสนุกด้วยกันได้เลยนะครับในกลุ่มแอดมาที่ทีเวน911มีแอดนำหน้าหรือไม่นะครับไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์กันได้เลยอย่างที่บอกนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นบอลสดชุดโครงการหรือเป็นตัวเน้นสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้เชียร์บอลด้วยความสนุกเยี่ยมโป้และรับทรัพย์ด้วยกันทุกๆคนฝากกดติดตามช่องกันไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ